สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ ตอนนี้หญิงพิชญ์อยู่ที่น้ำตกคลองลาน อุทยานแห่งชาติคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ไม่ได้มาแค่สี่ปีตอนนี้ที่นี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ ก็มีจุดคัดกรองข้างหน้า แล้วก็ชำระตั๋วค่าเข้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวบรรยากาศข้างในเป็นยังไง ตามหญิงพิชญ์เข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีจุด อ่า ร้านอาหารนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็นเพิงสังกะสี แต่ตอนนี้มีการปรับปรุงใหม่และเป็นอาคารที่สวยงามมั่นคง แล้วก็มีของจำหน่ายมากมากมายเลยนะคะ อาหารขนมก็สามารถซื้อแล้วก็เอาเข้าไปทานข้างในได้ แต่ว่าไม่สามารถลงไปตรงจุดที่เป็นน้ำตกได้นะคะ แล้วก็วันนี้น้ำตกก็ยังไม่ได้ให้เข้าไปเล่นนะคะ เข้าไปชมความงามได้อย่างเดียวจ้า เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลย ไม่ได้มาสี่ปีนะคะ โอ้ข้างในเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ แล้วก็ เจ้าหน้าที่บอกอ่ามีการปรับปรุงตัวข้างในอุทยาน ซึ่ง โอ้เห็นแล้วก็มีทางเดินเลียบน้ำตกไปเลยนะคะ เป็นสะพานนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย จะต้องเดินตรงใต้เขาเรียกอะไรนะ ใต้สะพานปูนเนาะ แต่ตอนเนี้ย เขามีทางเดิน ตั้งแต่ลานกลางเต็นท์นะคะยาวไปจนถึงจุดที่เป็นน้ำตก เอ่อ จุดที่เป็น จุดไฮไลท์อ่ะ ที่สวยที่สุดของน้ำตกคลองลานนะคะ โอ้ วันนี้ก็ มีเพื่อนสมาชิกชาวเต็นท์มากางกันเยอะมากๆเลยค่ะ นึกว่าจะไม่มีใครแล้วเพราะว่าได้โทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่บอกว่าลานกางเต็นท์เปียกมาก ก็เราก็ลองลองมาดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วก็อยากจะมาอีกสักครั้งหนึ่ง ลองดูตรงไหนดีโหตรงนี้ก็ติดน้ำเลย วันนี้น้ำเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปนะ อืม โหน้ำ ไหลแรงมาก ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ให้กางเต็นท์ได้นะคะ ก็แต่มันก็จะมีบางจุดที่น้ำมันท่วมนะนิดนึงก็ ไม่สามารถกางได้ มันจะแฉะไปนิดนึงนะคะ โอเค บรรยากาศลานกางเต็นท์นะคะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารนะคะ ที่เป็นน้ำตก เอ่อสายน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกคลองลานนะคะ นี่ลานกางเต็นท์ ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็มีคนมากางเต็นท์พอสมควรนะ แล้วก็อันนี้เป็นสายน้ำที่ไหลมา ช่วงนี้เขาก็ยังไม่ให้ลงเล่นน้ำนะคะ แต่ ตรงนี้ ก็ขออนุญาตดูกันนะคะ อันนี้เราจะเดินลัดไปตามเอ่อ โขดหินนะคะ หวาน ที่นี่นะคะถือว่าเป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยนะคะ ของประเทศเลยนะคะ เพราะว่าสายน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยมีความสวยงามมาก อ่า แล้วก็ มองเห็น ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า สามารถสัมผัสน้ำตกได้อย่างใกล้ชิดโดยที่ไม่ต้องเดินลงไปไกลเลยนะคะ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวหญิงพิชญ์จะพาไปดูเอ่อเส้นทางน้ำตกนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ได้ทำขึ้นใหม่นะคะ ก็สามารถเดินเลียบเข้าไปตรง น้ำตกคลองลานได้เลยนะคะ บรรยากาศนะคะ สดชื่นมากๆเลย ก็ถ้าเป็นช่วงหน้าหน้าฝนนะคะ มันก็จะมีน้ำเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามาช่วงที่เป็นหน้าร้อนนะคะ หรือหน้าหนาวเนี่ยน้ำมันก็จะน้อยลงไปนะคะ แต่เขาบอกว่าที่คลองลานเนี่ยมีน้ำตลอดนะคะ แต่อาจจะมีมากมีน้อยแล้วแต่ช่วงฤดูของเขานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเดิน ไปที่จุด เดินเส้นทางน้ำตกนะคะ ก็จากจุดคัดกรองนะคะ ก็ จะเข้ามาเป็น ด่านเก็บ ค่าผ่านทางค่ะ ค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ค่ากางเต็นท์ก็คนละ สามสิบ บาท มีค่ารถด้วยนะคะ อันนี้ค่ารถ น่าจะ สี่สิบ บาทนะ เพราะว่าจ่ายไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท วันนี้มาสองคนเหมือนเดิม ที่นี่นะคะก็ นี่ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ สุขาหญิงก็คือจะเป็นห้องน้ำรวมกับ เอ่อห้องอาบน้ำเลย ก็จะแบ่งฝั่งนะคะว่าเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นห้องสุขาห้องส้วมนะ ก็แบ่งหญิงชายชัดเจน ตรงนี้นะคะ ที่นี่ก็มีบ้านพักอุทยานนะคะ ก็ถ้าใครไม่อยากกางเต็นท์ก็สามารถจองผ่านเว็บไซต์กรมอุทยานเพื่อที่จะเข้ามาพักที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานได้ค่ะ นี่นะคะ เส้นทางที่เราจะเดินไปน้ำตกนะคะ น้ำตกคลองลาน เป็นเส้นทางใหม่ซึ่ง ตอนที่หญิงพิชญ์มาเมื่อปีห้าเก้า ก็ยังไม่มีอย่างนี้นะ นี่จ้า ถึงแล้วเส้นทางสู่น้ำตกคลองลานค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูธรรมชาติข้างในกันค่ะ ตอนนี้ก็เย็นและนักท่องเที่ยวก็ทยอยกลับกันบ้างแล้วนะคะ เป็นสะพานทำอย่างดีเลย แต่ว่าจะมีราวให้จับอยู่แค่ช่วงเริ่มต้นนะคะ บางจุดก็ยังไม่มีนะ ก็ลองต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าพาเด็กเล็กมานะคะ น้องๆอาจจะวิ่งตกลงไปได้ นี่น้ำตกนะคะ อ่า เป็นน้ำที่ไหลมาจากตัวน้ำตกค่ะ น้ำไหลแรงมาก เอาจริงๆนะ บางทีก็อิจฉาคนที่อยู่แถวนี้เหมือนกันนะคะ ที่เขาได้สัมผัสธรรมชาตินะ ว่าไม่ต้องไปไหนไกลก็ได้เห็นสวยๆ แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องใช้เวลาว่างนะคะ มาเพื่อที่จะมาซึมซับธรรมชาติแบบนี้นะ เพราะว่าทำงานมันก็เหนื่อยก็เครียดค่ะ บางทีเราจะต้องมาผ่อนคลายตัวเองบ้าง นี่จ้าก็เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ เดินจากจุดนี้ อีกสักพักเดียวก็จะเจอน้ำตกที่สวยงามนะคะ ไหลลงมาจากหน้าผานะ อืมเดินเรื่อยๆนะคะ ไม่ไม่เดือดไม่เหนื่อยนะคะ ก็ค่อยๆเดิน แต่มันจะมีจุดพีคนะ เป็นจุดบันไดขึ้นด้วย ถ้าเกิดใครจอดรถไว้ข้างบนนะคะ ก็จะต้องเดินลงมานะนี่นะคะก็จะเป็นช่วงบันไดนะคะ ก็ทางบนก็จะมีที่นั่งพักผ่อนนะคะ สามารถรับประทานอาหารได้ตรงจุดข้างบนนะคะ แต่ว่าตรงข้างล่างน้ำตกนะคะ เขาไม่อนุญาตให้เอาอาหารและเครื่องดื่มลงมานะคะ ก็เดินกันไปเรื่อยๆค่ะ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว เวลาที่เรามาเที่ยวที่เป็น สถานที่ที่เป็นของอุทยานแห่งชาตินะคะ เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎ ระเบียบที่ทางอุทยานกำหนดไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ แล้วก็ ของผู้อื่นด้วย เรา ต้องช่วยกันนะคะ รักษาสภาพแวดล้อมด้วย อย่าทิ้งขยะนะคะ อืม โอ้ บริเวณรอบๆข้างบนนะคะ อ่า ก็จะเป็นลานจอดรถ มี ร้านจำหน่ายกาแฟนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นทางเข้าน้ำตกคลองลาน ถ้าเรา อ่าไม่ได้มากางเต็นท์นะ เราก็จะมาจอดตรงนี้ เราจะเพื่อลงไปเที่ยวชมน้ำตกค่ะ ทางเข้าน้ำตกอยู่นี่ อันนี้ยังลงไม่ได้ไหมคะพี่ ได้เนาะ เปลี่ยนไปเยอะเลย <laughs> ไม่ได้มาแค่สี่ปีโห ปรับปรุงเยอะมากเลยอะ สวยขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ทางเดินก็ทำใหม่สะดวกสบาย ความด้วยว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุ โควิดใช่ไหมคะ ที่มันทำให้เราต้องปิดอุทยานไปก็หลายเดือนเนาะธรรมชาติก็จะได้ ฟื้นฟูขึ้นมาแล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาก็มีเวลาปรับปรุงซ่อมแซม ตัว สถานที่นะคะ ให้มันสวยงามเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว โอ้โห นี่แล้วถึงแล้วจ้า นี่ความยิ่งใหญ่ของ น้ำตกนะคะ อืม สวยงามมาก โอ้ละออง น้ำนี่กระซากระเซ็นมาถึงนี่เลยนะ แรงมากๆเลย ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีจุดบอกนะคะว่าสถานการณ์น้ำปกติหรือไม่ปกตินะคะ เราอยู่ตรงจุดนี้ดีกว่าที่เขากำหนดไว้ให้ โอ้โห นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ สวยไหมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตกคลองลาน ตรงนี้จะเป็นต้นไม้ปกคลุมไปนิดนึงตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายนะคะ น้ำตกคลองลาน ซึ่งเป็นจุดที่เห็นวิวน้ำตกสวยมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากเดินลงไปข้างล่างเนี่ย สามารถมาถ่ายรูปตรงป้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็ background ข้างหลังเนี่ย ก็จะเป็นรูป เอ่อ ก็จะเป็นน้ำตกที่สวยมากๆนะคะ ให้เห็นเลยนะคะ มาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปเช็คอินอวดเพื่อนกันได้เลยนะจ๊ะ
มื้อเย็นวันนี้เป็นต้มมิโซะนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกลมควันไก่ ไก่ย่างนะ โอ้ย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  <laughs> โอ้ย ตอนนี้หกโมงสี่สิบสองนาทีนะคะ อากาศเย็นและเริ่มคัดจมูก <laughs> ไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วย ไม่รู้ว่ากลางดึกจะหนาวขนาดไหนนะ ก็วัดดวงเอา <laughs> เหมือนคนเมายา <laughs>
ดูสภาพพี่แม่ โอ้ย สวัสดีตอนเช้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำตกคลองลาน เป็นยังไงคะ เมื่อวานพาเดิน เที่ยวชมบรรยากาศตอนเย็น วันนี้คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ น้ำตกจากหน้าผาไหลลงมาแรงมากๆเลย เดี๋ยวหญิงพิชจะพาเข้าไปดูน้ำตกข้างในตอนเช้าอีกทีนะคะ บรรยากาศตอนเช้าจะสวยเหมือนกับบรรยากาศตอนเย็นหรือเปล่า เชิญเลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะก็เป็นทางเข้าน้ำตกคลองลานค่ะ เจ้าหน้าที่ทำบันไดนะคะ แล้วก็ทางเดินใหม่แล้วนะคะ ก็เดินได้สะดวกนะคะ ก็สามารถเดินไปได้เรื่อยๆจนถึงจุดที่เป็นจุดที่ชมน้ำตกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเส้นทางเลียบน้ำตก ซึ่งเป็นเส้นทางที่สวยงามมากๆเลยจ้า ตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเห็นความงามของน้ำตก อีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงพิชจะพาเดินลงไปตรงลำธารแล้วนะคะ ก็น้ำเยอะมากๆเลยจ้า น้ำตกคลองลานนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าที่เนี่ยเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่เดินใกล้ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าน้ำตกหลายๆที่เนี่ยที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องใช้เวลาในการเดินเท้าเนี่ยเอ่อหลายแบบ หลายกิโลเลย แต่ที่เนี่ยนะคะ เดินนิดเดียวเองก็จะเห็นความงามของน้ำตกแล้วค่ะ น่าจะเป็นกล้วยไม้ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปข้างในนะคะ อากาศเย็น น้ำแรงกระเซ็นมาถึงตรงจุดนี้เลยนะคะเนี่ย วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ติดป้ายว่าสถานการณ์น้ำนะคะ อยู่ในโหมดอันตรายนะ เป็นคลื่นสีแดงนะ ก็เพราะว่าปริมาณน้ำเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงจุดเนี้ยที่ยืนอยู่เนี่ย น้ำจากน้ำตกเนี่ยกระเซ็นมาเหมือนเราเจอน้ำฝนนะคะ ก็ถ้าเข้ามาเนี่ยเปียกแน่นอน ค่ะ ไปเลยจ้า ดูข้างในกันต่อ <laughs> เหมือนฝนตกอ่ะ
น่าเอาเสื้อกันฝนติดมาด้วยนะ
โอ้แม่จ้า เปียกหมดเลยนึกว่าเจอฝนตกใส่นะคะ แต่ไม่ใช่นะ ดูมวลน้ำที่ฟุ้งกระจายตรงนี้นะคะ โอ้ย ตกลงมาเนี่ย แรงมากๆเลย สวยไหมคะท่านผู้ชม ถ้าจะมานะคะก็แนะนำให้รีบมาตอนที่ช่วงมี น้ำเยอะๆนะคะ จะสวยมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาเที่ยวช่วงนี้ ก็รอให้ฝนมันหยุดตกก่อน ก็ยังคงมีน้ำอยู่นะคะ แต่เขาก็จะสวยลดลงกว่านี้นิดนึง ค่ะ เดี๋ยวหญิงที่จะพาไปเดินเส้นทางเลียบน้ำตกต่อจ้า ไปค่ะ ว่ากิน ตกไหลลงมา จุดนี้คือจุดที่ใครๆก็มาถ่ายรูปกันค่ะ จะเห็นความงามของน้ำตกคลองลานนะคะ ใครมาไม่โดนละอองน้ำตกนี่แสดงว่าเข้าไปไม่ถึงจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะคะ I love คลองลาน ตรงจุดนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จัดไว้ให้เป็นที่รับประทานอาหารนะคะ เดินลงไปแล้วก็เป็นลานกว้างๆนะคะ แต่ว่าอาพอพ้นจากตรงจุดตรงนี้ไปแล้วเนี่ย เขาก็จะไม่ให้ถืออาหารเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นทางเดินเลียบกับน้ำตกไปเลยนะคะ ซึ่งเป็นลำธารน้ำตก ก็ ใช้ระยะเวลาในการเดินน่ะไม่ไม่ไกลมาก เพราะว่าเดินลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะไปโผล่ตรงจุดที่เป็นลานกางเต็นท์ค่ะ ถ้าเกิดใครเดินจากตรงนี้ลงไปไปออกตรงนั้น ก็จะต้องเดินขึ้นมาอีกนะคะ เดินย้อนกลับขึ้นมาอีกนะ อ่า เดี๋ยวหญิงที่จะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆค่ะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็น ทางเดินเลียบลำธารที่เป็นน้ำตกนะคะ ก็จะ เดินจากจุดที่ลงไปน้ำตก แล้วก็ ถ้าเดินไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะไปโผล่ที่จุดกางเต็นท์ที่ ถ้านักท่องเที่ยวท่านไหนนะคะ เดินไปถึงตรงโน้น ก็ต้องเดินย้อนกลับมาอีกทีนะคะ เพื่อที่จะไปที่ลานจอดรถค่ะ คุณจะเดินยาวไปถึงนู่นเลยไหมล่ะ ที่นี่นะคะ น้ำตกคลองลานธรรมชาติสวยงามมากเลยนะคะ หญิงพิชญ์ก็พาผู้ชมนะคะ มาเที่ยวที่นี่ แล้วยังไงนะคะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับหญิงพิชญ์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้หญิงพิชญ์ด้วยค่ะ อี พี หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามหญิงพิชญ์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ